ซึ่งเฮ่อถงหรือว่าเด็กกระเรียนเนี่ยอิงมาจากวรรณกรรมห้องศิลป์อีกด้วย ซึ่งมีชื่อว่าไปเฮ่อถงจื่อแปลว่ากุมารกระเรียนขาว โดยเป็นศิษย์ของเทพหนานจีและเป็นศิษย์รุ่นที่ 3 ของสำนักฉานเจียวแห่งตำหนักอี้ซีกง และถือเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของรุ่นทำหน้าที่เป็นเด็กรับใช้คอยติดตามอยู่ข้างกายของหยวนสื่อเทียนจุน และเป็นที่โปรดปรานของอาจารย์เป็นอันมาก แม้เขาจะปรากฏตัวในร่างเด็กหนุ่ม แต่ตัวจริงก็คือนกกระเรียนขาวนั่นเองทำให้เขามีสถานะพิเศษและลึกลับกว่าศิษย์คนอื่นของฉานเจียว ถึงแม้ว่ากระเรียนขาวจะมีตำแหน่งไม่สูงเท่าไหร่ แต่เหล่าเซียนก็ให้ความเคารพกับเขาเสมือนเป็นตัวแทนของหยวนสื่อเทียนจุน ที่คอยส่งสารสำคัญให้กับเหล่า 12 เซียนทองคำ แม้จะอยู่ในร่างเด็กชาย แต่ฝีมือของกระเรียนขาวกลับยอดเยี่ยม จนเหล่าปีศาจไม่กล้าเข้าใกล้เลยทีเดียว โดยไปเฮ่อถงจื่อได้ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 11 ของห้องศิลป์ในตอนที่จีชางได้ถูกคุมขังที่เมืองโยลีกระเรียนขาวได้รับบัญชาจากหยวนสื่อเทียนจุนให้ไปอย่างภูเขาเฉียนหยวนพร้อมกับหยกจารึกส่งวิญญาณศักดิ์สิทธิ์หลิงจุงจื่อมาจุติใหม่บนโลกมนุษย์ให้เป็นนาจา หรือตอนที่เสินกงเป้าท้าพนันกับเจียงจือหยาอวดฤทธิ์ตัดศีรษะโยนขึ้นไปเนี่ยเทพหนานจีก็ให้กระเรียนขาวไปโฉบหัวของเสินกงเป้าไว้ แต่เจียงจือหยาสงสารศิษย์น้องก็เลยขอให้ลุงแกเนี่ยไว้ชีวิต ถึงแม้ว่าลุงหนานจีจะไม่ยอมก็ตามนะฮะ นอกจากนี้กระเรียนขาวยังเคยช่วยเหลือเจียงจือหยาในการรบอยู่หลายครั้ง ในการต่อสู้กับทัพโจ้หวังแห่งราชวงศ์ซางในศึกค่ายแม่น้ำหวงเหอ เขาได้ติดตามหยวนสื่อเทียนจุนเข้าไปทำลายค่าย ในระหว่างการสู้รบเขาได้ใช้คาถาหยกสมปรารถนาของหยวนสื่อเทียนจุน สังหาร1ใน3น้องสาวของเจ้ากงหมิงนั่นคือฉงเซียว หรือจะในเหตุการณ์ที่เจียงจือหยาบุกยึดด่านซื่อสุยกวนกระเรียนขาวก็เป็นคนส่งเทียบเชิญ 12 เซียนทองคำแห่งคุนหลุน ลงมาสมทบร่วมกันรับมือกับค่ายพิฆาตเซียนเช่นกัน และได้ร่วมมือกับเทพหนานจีช่วยกันทำลายค่ายสายแดง ซึ่งเป็นค่ายกลอันสุดท้ายอีกด้วยครับ ภายหลังสำนักฉานเจียวได้เปลี่ยนผู้ดูแลเป็นเซียนหนานจี และกระเรียนขาวก็ได้ปรากฏตัวในบทที่ 19-58 อย่างต่อเนื่อง ส่วนในนิยายบางเรื่องกระเรียนขาวเองก็มีหน้าที่ดูแลสมุนไพรหลิงจือ ยกตัวอย่างเช่น นางพญางูขาวเป็นต้น โดยในตอนที่นางต้องการช่วยชีวิตพระเอกก็คือสุยเซียน จึงแอบขึ้นเขาคุนหลุนเพียงลำพังเพื่อขโมยสมุนไพรหลิงจือ ในขณะกำลังจะลงจากเขาก็ถูกกระเรียนขาวขวางทางเอาไว้ พอดีลุงหนานจีมาพอดีก็เลยสอบถามดูนะฮะ พอได้ทราบเรื่องราวทั้งหมดลุงแกก็เลยประทับใจในความรักมาก จึงมอบหลิงจือให้นำไปช่วยชีวิตสุยเซียนจนรอดพ้นความตายในที่สุดครับทำให้มีความเชื่อที่ว่าหากผู้ใดต้องการมีอายุยืนยาวเนี่ยจำเป็นต้องได้รับความเมตตาจากไปเฮ่อถงจือองค์นี้ และได้รับการนับถือจากชาวไต้หวันว่าเป็นเทพแห่งการยืดอายุและสุขภาพแข็งแรงนั่นเองครับ